เมื่อท่านทำการทดลองแล้วก็จะได้ทางเข้าของพลังงานในรูปแบบต่างๆดังต่อไปนี้ รูปที่ 1 พลังงานที่ไหลเข้าทางด้านหน้าของตัวบ้าน และด้านขวาของตัวบ้าน เป็นพลังงานที่ส่งผลดี ส่วนพลังงานที่ไหลเข้าทางด้านหลังของตัวบ้าน และด้านซ้ายของตัวบ้าน เป็นพลังงานที่ส่งผลร้าย รูปที่ 2 พลังงานที่ไหลเข้าทางด้านหน้าของตัวบ้าน และด้านซ้ายของตัวบ้าน เป็นพลังงานที่ส่งผลร้าย ส่วนพลังงานที่ไหลเข้าทางด้านหลังของตัวบ้าน และด้านขวาของตัวบ้าน เป็นพลังงานที่ส่งผลที่ดี รูปที่ 3 พลังงานที่ไหลเข้าทางด้านหน้าของตัวบ้าน และด้านขวาของตัวบ้าน เป็นพลังงานที่ส่งผลร้าย ส่วนพลังงานที่ไหลเข้าทางด้านหลังของตัวบ้าน และด้านซ้ายของตัวบ้าน เป็นพลังงานที่ส่งผลที่ดี รูปที่ 4 พลังงานที่ไหลเข้าทางด้านหน้าของตัวบ้าน และด้านซ้ายของตัวบ้าน เป็นพลังงานที่ส่งผลดี ส่วนพลังงานที่ไหลเข้าทางด้านหลังของตัวบ้าน และด้านขวาของตัวบ้าน เป็นพลังงานที่ส่งผลร้าย รูปที่ 5 เป็นพลังงานของตัวบ้านที่ถูกสร้างอยู่บนองศา เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย จึงทำให้พลังงานหรืออากาศที่ไหลเข้าสู่ตัวบ้าน จะไหลเข้าทางประตูหรือหน้าต่างของผนังด้านใดก็แล้วแต่ ก็จะมีค่าพลังงานที่ส่งผล ให้ผู้ที่อยู่อาศัยภายในบ้านหลังนั้น ได้รับพลังงานเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายอยู่เสมอ